หาพี่น้องมึง ว้าว นี่เลยครับผม ว้าว โอ้ แม่นบ่พี่แม่นบ่ นี่นี่นี่ นี่
แม่นเลยครับ
แม่นบ่ ผมเห็นแล้วพี่น้อง ว้าวนี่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 หอยแครงสดๆครับผม
มันจะอยู่เสมอ
นี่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 มันจะเห็นน้อยเดียวเดียวแต่ว่าบ่รู้หน่วยไงบ่พี่น้องมึงกับผมว้าว บักไงเลยครับผม โอ้ โห ว้าว พี่น้องมึง โอ้โหนี่สุกโพด พี่น้องมึง หาหน่วยกันยังบ่ทอหน่วยนี่ เก็บเองสดๆพี่น้องมึงกับผม ป้าโถ หอยแครงสดๆมันเป็นจังซี่แหล้วพี่น้อง ไม่ต้องเอียงมากมายดอก นี่ครับผม โอ้ เจ้าบางเงื่อนก็สุกโพดนะ เมือง เนื้อนี่ขาวไม่ร้อยนะเพื่อ หอยแครงธรรมชาตินะฮะมันจะมีความเค็มอยู่หน่อยนึงครับผม อือหือเมืองคุณอะ เนื้อนี่โอ้ เมืองดูคุณอะ ป้าถั่ว ติดเกาะครับผม ตอนนี้น้ำทะเลกำลังสิหนุนขึ้นครับผม นะ มองเนี่ยกลางเกาะเลยนะ อยู่กลางทะเลครับผม มึงฟังนี่มึงฟังนี่ มึงฟังนี่ โอ้มึงเลยนี่ครับผม มึงเลยนี่มึงเลยนี่ โอ้ โอ้ อยากให้พี่น้องมาลองมึงเด้ โคตรฟินอ่ะ ตากล้องผมอื่นน้ำลายแล้วเอ้าลองจำดอก จะไหนฟินวะ เนื้อนี่สุกไปนะอู้พี่ทองมือครับผม เป็นแบบนี้เลยครับผมนะ หอยแครงสดๆ โอ้ หาพอหาย่างเก็บเนี่ย มองจะฟังเนี่ย ผมบอกได้คำเดียวพี่น้อง โอ้ คุ้มค่านะพี่น้องนะครับลองมาเมืองนะ ลองมาหาเก็บเมือง สำหรับพี่น้องที่ อยู่ไกลคือผมเนี่ยนะอยู่ทางอุดรอยู่ทางไหนก็แล้วแต่ที่มันมีทะเลผมว่าฟินมากเลยนะ หน่วยใหญ่แบบนี้ ถ้าเกิดว่าเอาไปขายถึงฟังหรือไปอยู่ร้านอาหาร ผมว่าโลละหลายร้อยนะที่สำคัญก็คือมันหากินยาก มันหากินยาก อืม โคตรฟินอ่ะ น้อยๆแบบนี้อย่าดูถูกนะ มาเมือง ว้ายหน่อยเนา <laughs> อืม น้อยๆแบบนี้ก็อย่าดูถูกเด้อ เต็มเปี้ยวันนี้นะ โคตรฟินนะ มึง เกี่ยงมีน้อยนะคุณนะ นี่ เนี่ยโคตรเกี่ยงอ่ะโอ้ ผมว่าใส่หอยถือใจสิ่งนี้ เห็นปะ ตากล้องผมอื่นน้ำอีกแล้วอ๋อ เอาตากล้องเอา ปินวะ <laughs> บอกแล้ว มาอีกวะ <laughs> โอ้ พี่น้องมึงกับผม มึงแบบนี้เลยนะนี่ นี่ นี่ครับผม นี่ คือว่าต้อง มีความเชี่ยวชาญในการหาหอยนะ พี่น้องรู้ว่าว่า ไอ้เพิ่นเก็บมาขายโลจากบาท นะ อืม บ่ต้องเอียงมากมายดอก ผมหาบ่หมานผมได้ประมาณสี่ห้าตัวนี่แหละ <laughs> พอดีไอ้เพิ่นมาพอดีครับผม ผมให้พี่น้องทายนะโลจากบาท เดี๋ยวผมสิเสนอท้ายคลิป เดี๋ยวพี่น้องจะบอกว่าโอ้ขนาดนี้เลยบอก <laughs> ป้าถั่ว ถ้าอยู่บ้านผม ตัวซ้ำนี่ เขาเจ้าสิมากเอาไปใส่ตำซั่วหอยแครงหรือตำอหย่างก็แล้วแต่นะใส่แค่นี้ครับผม ถ้าเกิดว่าเขาสิอยากกินรุ่นเนี่ยแถวบ้านผมไม่มีดอก <laughs> ต้องมากินอยู่ทางของมันเลย ฟินมากมึงรู้นะ เก่งไปเลย เนาะจากกล้องเลยเนาะ อีกหน่อยดู เป็นไหน คักบ่ โอ้ย เย็บมุนเหมือน <laughs> ต้องอย่างมากมายดอก เกาะสาลายจังหวัดสตูลนะฮะไม่ต้องอย่างมากมายผู้ใดมาเที่ยวมาอย่างลองแวะมาเมือง นะ ธรรมชาติที่สวยงามนะครับเป็นเกาะแบบบ้านๆนะเกาะบ้านๆกับเชิงแหล่งท่องเที่ยวครับผมนะครับมันก็ยังมีวิถีนะฮะชาวเลชาวประมงนะครับพื้นบ้านนะครับออกหาเรือหาปลาหาปูหากุ้งหากั้งหาหอยหาเอียงแล้วแต่นะครับอันนี้ ใต้เพิ่นนะฮะ ไส้แบบนี้นะครับบ่ได้คัดบ่ได้คัดไส้นะครับได้เท่าใดเท่านั้นนะครับโลละเจ็ดสิบบาท <laughs> พี่น้องฟังบ่ผิดดอกโลละเจ็ดสิบบาทนะครับชาวบ้านเขาเจ้าย่างหานะที่ย่างหาลอดตะลิ่งอ่ะนะลอดอันหาดแม้ที่มันขึ้นเนี่ยนะพี่น้องนะนะพี่น้องเห็นแนวกันขึ้นปะ เขาเจ้าสิย่างเลาะหาโลละเจ็ดสิบบาทเท่านั้นพี่น้องนะครับเออพี่น้องฟังบ่ผิดดอกนะพี่น้องฟังบ่ผิดดอกครับผมนะโลละเจ็ดสิบบาทนะ ไปมีโอกาสลองมาเบิ่งนะฮะเกาะสาลายครับผม บ่ต้องอย่างมากมายดอกเล็บมุนไปแล้วเอาไปเลิกครับผมบ๊ายบาย